ก็ถือว่าได้ฤกษ์งามยามดีสำหรับพรรคเพื่อไทยที่มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ไฮไลท์สำคัญคือตำแหน่งเลขาธิการพรรคและหัวหน้าพรรคคนใหม่
ครับ ครับพอภายหลังที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรหลังจากตกจากเก้าอี้นายกรัฐมนตรีนะก็ถอยฉากออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเพื่อที่จะให้เกิดการ reset พรรคใหม่ยกเครื่องพรรคเพื่อไทยอย่างที่เจตนาเอาไว้แม้ในยะหนึ่งนะพี่แม็กแฝงไว้ด้วยการหลบเลี่ยงกลเกมทางการเมืองเพราะไม่มีใครการันตีฮะ
ครับ ครับ
ว่าผิดจริยธรรมตามคำสั่งศาลรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยการเซ็นรับรองผู้สมัครสสเนี่ยจะถูกนำไปร้องเรียนในอนาคตหรือไม่ทางนี้ก็ safe ทางหนึ่ง
คือนัยยะหนึ่งของการลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคคือเลี่ยงนิติสงครามที่จะตามมาอีกเพิ่มเติม
ครับ ครับ ครับ
รวมถึงก็ต้องปรับปรุงปรับโฉมพรรคเพื่อเรียกเรตติ้งแล้วก็ฟื้นกระแสความศรัทธาของพรรคกลับคืนมา
ครับ ครับเป้าหมายคือไม่มีชินวัตรอยู่ในพรรคเพื่อไทย จริงไหม ทุกคนก็มีคำถามว่ามันจริงหรือเปล่าที่พรรคเพื่อไทยพยายามชูว่าการยกเครื่องพรรคครั้งนี้ จะไม่มีตระกูลชินวัตรอยู่ในพรรคเพื่อไทยแน่นอนพี่แม็กในเชิงโครงสร้างเนี่ยเราไม่เห็นว่ามีตระกูลชินวัตรอยู่หรือไม่แต่ในเชิงของการ บังคับบัญชาเนี่ยมันก็ยังมีร่องรอยของชินวัตรกำกับดูแลอยู่
คือก่อนหน้านี้ก็อาจจะได้ยินกระแสข่าวหนาหูมาพอสมควรนะครับว่าสสปัจจุบันหลายคนเนี่ย
ครับ
อาจจะ ไม่ happy แล้วกับการที่พรรคบริหารในรูปแบบเดิมๆก็คือ
ครอบครัวนะ
top down จับวางคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าเป็นคนของครอบครัวโดยตรง
ครับ ครับ
เพราะมันกระทบกับกระแสนิยมแล้วก็ การต่อสู้ในเชิงพื้นที่กับหลายๆพรรคการเมือง
พอมันมีคนของครอบครัวมาบริหารเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่เราได้ยินนะพี่แม็กมี V1 V2 V3 V4 เนี่ยการบริหารจัดการคนให้เข้าสู่ตำแหน่งเนี่ยมันก็จะมีโควต้าของแต่ละ V
ครับ
ทำให้บรรดาสสหลายคนเนี่ย ไม่ happy อันนี้ก็ต้องพูดตรงๆว่ามีหลายคนที่ออกมาสะท้อนเพื่อที่จะ ให้หลบฉากตรงนี้ออกไปหน่อยให้ถอยออกมาเพื่อที่จะ
คือส สหรือคนในพรรคแต่ละคนก็จะมีสายตัวเองที่ต้องวิ่งใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
คนนี้วิ่งสาย V1 คนนี้วิ่งสาย V2 V3 V4 อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
ระบบบริหารจัดการภายในพรรคมันเลยลวนๆแล้วก็อาจจะดูไม่ค่อยเป็นเอกภาพเท่าที่ควรในที่ผ่านมานะ
ครับ ทำให้เกิดความทับซ้อนพอสมควรแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อมีการยกเครื่องแล้วเนี่ยตาม ความมุ่งหวังของทางชินวัตรเองเนี่ยก็ต้องการที่จะฟื้นกระแสพรรคกลับมาให้ได้เพราะอย่าลืมว่าพรรคเพื่อไทยที่ผ่านมาเนี่ยคุณเป็นพรรคกระแสนะ
ครับ
ไม่ได้พรรคที่จะมีความชำนาญในปฏิบัติการพิเศษ ของพื้นที่มากมายนัก
ครับ
ฉะนั้นพรรคกระแสก็ต้องดึงกระแสให้กลับมาให้ได้
คือก้าวแรกเราเห็นแล้วการปรับโครงสร้างพรรควันนี้เพื่อนำไปสู่การเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นในปี 69 นั่นแหละ
ครับ
เพราะว่าอาจารย์บวรศักดิ์อุวโนรองนายกเองก็ยืนยันไทม์ไลน์เดิมของ MOA ก็คือไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ
หลายๆคนก็พูดตรงกันในรัฐบาลนายกเองก็ใช่แต่มันก็ไม่ได้การันตีนะพี่ซันเพราะว่า
ครับ
แมตช์อภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็ยังรออยู่ไม่รู้ว่าฝ่ายค้านจะตัดสินใจอย่างไรจะยุบก่อนหรือไม่แต่ตรงนี้เพื่อไทยพร้อมแล้ว
ครับ พร้อมแล้วอย่างน้อยวันนี้ก็ได้หัวหน้าคนใหม่คือคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ซึ่งมีสายสัมพันธ์แน่นอนแหละไม่ใช่ตระกูลไม่ใช่นามสกุลชินวัตรไม่ใช่จุลพันธ์ชินวัตรนะจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ครับ ครับ อ่า
อาจจะใกล้เคียงกันนิดนึงแต่สายสัมพันธ์ของคุณจุลพันธ์เนี่ยหรือ
อ่า
รัฐมนตรีหนิมสสหนิมเนี่ยเป็นลูกชายของคุณสมพงษ์อมรวิวัฒน์คุณสมพงษ์เนี่ยถึงแม้จะออกจากพรรคสมาชิกพรรคเพื่อไทยไปก่อนหน้านี้นะแต่ความเหนียวแน่นกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ย
ครับ ครับ
เหนียวแน่นแล้วก็กลมเกลียวกลมกลืนกันมาตลอดเพราะทุกครั้งที่คุณทักษิณมีอำนาจ เป็นพรรคที่จัดตั้งรัฐบาลเนี่ยคุณสมพงษ์เนี่ยก็จะมีโควต้ารัฐมนตรีอยู่เสมอนั่งเองให้ลูกนั่ง
คือ ภารกิจแรกของหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่สำคัญที่สุดเลยพี่ซัน
ครับ ครับ
เอาพ่อกลับมาก่อน จากที่ลาออกไปจากสมาชิกพรรคเนี่ยตอนนี้เอาพ่อกลับมาก่อนส่วนจะจัดวางบทบาทอย่างไรจะลงสสเขตแทนลูกหรือไม่อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ก็ต้องระดมสรรพกำลังที่เคยอยู่แล้วออกไปกลับมาให้ได้มากที่สุดก่อน
ครับ ครับ ครับต้องยอมรับนะต้องยอมรับว่าพี่แม็กเพราะว่าไอ้ บรรดา คนรอบข้างหลังจากนี้ของหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยคุณจุลพันธ์เนี่ยก็จะเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นการรีคูดคนเนี่ยก็ต้องจำเป็นที่จะต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเองก่อน คุณจุลพันธ์เนี่ยแน่นอน ในฐานะหัวหน้าพรรคต้องขึ้นเป็นสสบัญชีรายชื่อ เมื่อคุณจุลพันธ์ขึ้นเป็นสสบัญชีรายชื่อเนี่ยผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อนะทำให้เขตเก่าของคุณจุลพันธ์เนี่ย
ครับ
ในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยว่างลง ตรงนี้แหละปัญหาจะเอาใครลงเพราะอย่าลืมว่าครั้งที่แล้วคุณจุลพันธ์ก็ชนะมาหลักร้อย
เฉียดฉิว
คุณจุลพันธ์อยากเอาคุณสมพงษ์ลงแทนตัวเองไหม พ่อ
ก็ก่อนหน้านี้ก็เคยมีกระแสข่าวแบบนั้นว่าคุณจุลพันธ์แล้วก็สสบัญชีรายชื่อซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีหลายคนอยากขยับตัวเอง
ครับ ครับ
ไปอยู่ปาร์ตี้ลิสต์จากที่เคยอยู่เขตนะจะไปอยู่ปาร์ตี้ลิสต์
มันอุ่นใจกว่าไหมปาร์ตี้ลิสต์
มันสบายใจเพราะว่า
ครับ
เขตเนี่ยสู้กันหนักมาก
เหนื่อย
บ่อใหญ่ของเพื่อไทยในอีสาน
ครับ
มันไม่เหมือนเดิม
ภาคเหนือ
ในภาคเหนือก็เหนื่อยเพราะมีคู่แข่งอย่างพรรคประชาชนซึ่งอย่างที่บอกขนาดเชียงใหม่เองโดนตีแตกไปกี่ที่นั่ง
ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะ
ก็อย่างที่เกริ่นกันไว้ว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคกระแส เมื่อกระแสลดลงเนี่ยการต่อสู้ในเชิงพื้นที่เนี่ย ไม่ค่อยชำนิชำนาญเท่าบางพรรคฉะนั้นการฟื้นกระแสสำคัญแต่ถ้าฟื้นกระแสไม่ได้ตัวเอง มีขุมกำลังไม่เพียงพอเนี่ยการขึ้นเป็นบัญชีรายชื่อก็ safe zone ที่สุด
ก็ เพื่อไทยก็อาจจะยังเชื่อมั่นว่า
ครับ
ฐานเสียงเดิมหรือว่า FC ของตัวเองยังเหนียวแน่นประมาณหนึ่ง
ครับ
แต่มันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าหลังเจอกระแสเรื่องกัมพูชาเข้าไป มัน drop ลงไปเยอะ แล้วทีนี้เนี่ยสนามกทมก็ดี
ครับ
ภาคกลางเองก็ดีเพื่อไทยจะ เตรียมกลยุทธ์ในการสู้ศึกเลือกตั้งครั้งต่อไปอย่างไรตรงนี้เรื่องสำคัญรวมถึงนโยบายที่เคยหาเสียงแล้วทำได้ตามที่หาเสียงซึ่งเป็นจุดแข็งมาตลอดตั้งแต่ไทยรักไทยเนี่ย
เขา
การเป็นรัฐบาลครั้งล่าสุดมันไม่ง่ายเหมือนที่คิดนะ
ครับ
ดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทหลายคนก็ยังรออยู่ยังไม่ได้สักที
ไปไม่ถึงฝัน ไปไม่ถึงฝัน ได้แค่บางคนไปไม่ถึงฝันที่จะแจกตามเป้าหมายที่ตัวเองวางเอาไว้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอันนี้เป็นตาบาปพอสมควรนะเป็นสิ่งที่จะโดนโจมตีพอสมควรนโยบายในกรุงเทพรถไฟฟ้าตลอดสายเนี่ย20
อืม อืม
บาทก็ไปไม่ถึงฝั่งฝัน
อืม
ฉะนั้นปัญหาหลังจากนี้ของพรรคเพื่อไทยนอกจากจะตรึงคนในพรรครวมถึงการบริหารจัดการทรัพยากรคนเนี่ยนโยบายพี่แม็ก
อืม
นโยบายที่จะมากระตุ้นความเชื่อมั่นของพรรคเนี่ย
อืม
ออกมาอย่างไรเนี่ยจะทำให้คนเชื่อได้หรือไม่ว่าทำได้จริงเหมือนวันเก่าก่อนที่ผ่านมา
อ่า คือ นโยบายแน่นอนอยู่แล้วตัวบุคคล
ครับ
แล้วก็กลยุทธ์ในการเดินเกมอะไรต่างๆเนี่ย มันต้องครบเครื่องอ่ะคือจะไปเน้นนโยบายแต่ตัวบุคคลไม่จูงใจมันก็อาจจะไปกันลำบากหรือเปล่าแต่รอบหน้าเนี่ยหลายพื้นที่เท่าที่เห็นนะพี่ซัน
ครับ ครับ
เขาสู้กันด้วยกระสุนเป็นหลักนะ
ครับ
เรื่องกระแสเนี่ยอาจจะมีอยู่พรรคเดียวหรือสองพรรคนี่แหละที่พยายามปลุกกระแสอยู่ตอนนี้
ครับก็ดู movement ของทางพรรคเพื่อไทยนะฮะตอนก่อนหน้านี้เนี่ยมีกลุ่มสสที่ไหลออกไปคุณศักดาวิเชียรศิลป์สสศรีสะเกษ
อืม ครับ
ที่ไปร่วมรัฐบาลกับคุณอนุทินก่อนหน้านี้คุณโกศลปัทมะสสนครราชสีมาก็ออกไปลดล่าสุด
ครับ
พรรคเพื่อไทยพยายามที่จะบอกกับคนในพรรคว่าตอนนี้หยุดเลือดไหลได้แล้ว
อืม
แต่จะพยายามเติมคนเข้ามาให้เต็มเติมสิทธิ์เก่าๆที่เคยเฟื่องฟูกลับมาล่าสุดในการประชุมกรรมการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่เนี่ยเลือกกรรมการบริหารพรรคคนใหม่ในวันนี้ก็มีคุณวราเทพรัตนากรนะฮะ อดีตสสกำแพงเพชรซึ่งมีสสกำแพงเพชรสังกัดพรรคพลังประชารัฐอยู่ในมือเนี่ยอย่างน้อยๆ2คนเนี่ยก็มาสังกัดมาเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทย
อืม
มิตินี้คุณวราเทพในกำแพงเพชรเนี่ยยังถือว่ากำลัง ยังสู้ได้
คือก็เป็นสไตล์ เขาเรียกว่าอะไร บ้านใหญ่ระดับหนึ่งก็คือเรื่องเขตก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับในกำแพงเพชรสำหรับในส่วนของคุณวราเทพที่ดูแลรับผิดชอบแต่ในพื้นที่อื่นๆล่ะสิ
ครับ ครับ ครับ
ทำไม มันก็มีเสียง กระแสออกมาตลอดในภาคอีสานเนี่ยเยอะมากเลยก่อนหน้านี้อยู่ในบัญชีของหลายพรรคที่จะดึงมาร่วมใช่ไหมฮะ30-40 คนตอนนี้ ก็
แต่
ไม่ได้ลดน้อยถอยลงจากเดิมที่มีนะ
เขาพยายามบอกว่าหยุดเลือดไหลได้แล้วในทางสาธารณะแต่ในทางปิดเนี่ยบรรดาสสต่างๆเนี่ยก็ยังมีการเดินสายพูดคุยมีการทาบทามจากพรรคตรงกันข้ามทั้งคู่แข่งคู่แค้นทุกฝ่ายพยายามที่จะทาบทามสสพรรคเพื่อไทยที่พอมีพื้นที่ อย่างที่รู้กันพี่แม็ก คุณชัยยาพรหมมา คุณสุทินคลังแสงก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าจะไปทำพรรคคุณดนุพรปุณกันโฆษกพรรคก็แบ่งรับแบ่งสู้ว่าอาจจะมีการพูดคุยกันจริงแต่มันเลยมาแล้ว ไอ้เลยมาแล้วเนี่ยมันยังไม่สายนะพี่แม็ก
ข้างหน้าก็มียูเทิร์นนะ
ไอ้เลยมาแล้วมันยังไม่สายเพราะว่ามันยังไม่ถึงวันยุบสภามันมีโอกาสที่จะแปรเปลี่ยนในช่วงที่เป็นไทม์ไลน์ก่อนการยุบสภาได้เสมอ